ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน จังหวัดหนองบัวลำภูแบ่งเขตการปกครองออกเป็น หก อำเภอ มีวิสาหกิจชุมชนจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กลุ่ม ทั้งนี้เพราะว่าพื้นที่ประกอบอาชีพมีความเหมาะสมทางการเกษตร ทั้งนาข้าว พืชไร่ ไม้ผล รวมถึงการเลี้ยงสัตว์ และการประมง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภู ได้คัดเลือกวิสาหกิจชุมชนแปรรูปขนมทองม้วนอบสมุนไพร บ้านดอนนาดี ตำบลบ้านขาม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูเข้าร่วมประกวดในระดับเขต ประวัติกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปขนมทองม้วนอบสมุนไพรบ้านดอนนาดี กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดอนนาดี ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีสมาชิกเริ่มแรก เก้า คน กลุ่มได้จัดตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และที่ทำการกลุ่มอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหกเจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลบ้านขาม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู มีสมาชิกทั้งสิ้น สิบห้า คน โดยกลุ่มได้สร้างอาคารหลังคามุงหญ้าเป็นที่ทำการกลุ่มชั่วคราว ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กลุ่มและชุมชนได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อสังคม ก่อสร้างอาคารศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนพึ่งตนเอง ในที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน และใช้เป็นที่ทำการกลุ่มจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบัน กลุ่มมีสมาชิกจำนวน ยี่สิบ คน จัดอยู่ในกลุ่มระดับดีของอำเภอเมืองหนองบัวลำภู ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปขนมทองม้วนอบสมุนไพร บ้านดอนนาดี โดยมีนายแสงจันทร์เอื้องม่วงเป็นประธานกลุ่ม มีนางทองขันเลแก้ว เป็นรองประธานกลุ่ม มีนางลันจวนอินทรประเสริฐ เป็นเลขานุการกลุ่ม มีนางสุธิดาบินจรัน เป็นเหรัญญิก มีนางสมบัติทองอุทา ทำหน้าที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ มีนางประหยัดพลบูรณ์ ทำหน้าที่เป็นฝ่ายการตลาด มีนางจงกลบุญกว้าง ทำหน้าที่เป็นฝ่ายตรวจสอบ มีนายสุภชัยเอื้องม่วง ทำหน้าที่เป็นฝ่ายจัดซื้อ และมีนายจันทร์โชตวัน ประธานสถานีวิทยุชุมชนเพื่อการเกษตร เป็นที่ปรึกษา นอกจากนี้ยังมีสมาชิกคนอื่นๆเป็นกลุ่ม กฎระเบียบและข้อบังคับของกลุ่ม ประการแรก สมาชิกต้องเป็นผู้อยู่อาศัยในหมู่บ้าน และไม่เป็นบุคคลวิกลจริต ประการที่สอง สมาชิกต้องเห็นชอบในหลักการ วัตถุประสงค์ และปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของกลุ่ม ประการที่สาม ต้องเข้าร่วมกิจกรรมของกลุ่มตรงตามเวลา ประการที่สี่ สมาชิกทุกคนต้องออมทรัพย์ร่วมกัน ประการที่ห้า ต้องเข้าร่วมประชุมทุกครั้ง ประการที่หก ต้องดูแลรักษาวัสดุอุปกรณ์ และรับผิดชอบร่วมกัน ประการที่เจ็ด ต้องได้รับเงินปันผลร่วมกัน และประการที่แปด ต้องได้รับความร่วมมือจากภาครัฐ เอกชน และองค์กรต่างๆ ในส่วนของกิจกรรมเด่นของกลุ่ม ประกอบด้วย ข้าวหางงอก ขนมดอกจอก ข้าวกล้องเพื่อสุขภาพ ขนมทองม้วนอบสมุนไพร และการทำนาแปลงรวม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่วนบุคคล อาทิ ทอเสื่อกก ทอผ้าฝ้ายผ้าไหม และแปรรูปอาหาร ในส่วนของการแบ่งปันผลประโยชน์ การปันผลสมาชิก แบ่งเป็นการปันผลสมาชิก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทุนสำรอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้ากองทุนกลุ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอบแทนคณะกรรมการ ห้าเปอร์เซ็นต์ และเพื่อสาธารณประโยชน์อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ การบริหารและการจัดการกลุ่ม การบริหารและการจัดการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปขนมทองม้วนอบสมุนไพรบ้านดอนนาดี ได้มีการคัดเลือกคณะกรรมการกลุ่ม มีฝ่ายตรวจสอบ ฝ่ายการตลาด ฝ่ายจัดซื้อ มีการตั้งกฎระเบียบของกลุ่ม การจัดทำบัญชี การประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษากลุ่ม การสร้างกลุ่มเครือข่าย การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ทั้งภายนอกและภายในกลุ่ม การประสานงานและให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และองค์กรต่างๆ ปัจจุบัน กลุ่มมีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน หนึ่งแสน บาท และมีเงินสัจจะออมทรัพย์จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท การถ่ายทอดความรู้ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปขนมทองม้วนอบสมุนไพรบ้านดอนนาดี เป็นจุดสาธิตการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรของศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลบ้านขาม การศึกษาดูงาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ศึกษาดูงานการดำเนินงานกิจกรรมกลุ่ม อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ศึกษาดูงานการทำขนมเบเกอรี่ จังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ศึกษาดูงานการทำผ้าฝ้ายย้อมคราม จังหวัดสกลนคร ศึกษาดูงานการผลิตข้าวกล้องบ้านนากอก อำเภอศรีบุญเรือง ศึกษาดูงานพืชสมุนไพร การทำขนมถั่วตัด โรงสีข้าวชุมชน อำเภอเมืองหนองคาย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ศึกษาดูงานการบริหารจัดการกลุ่ม จังหวัดอุบลราชธานี ศึกษาดูงานผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ สามถึงห้า ดาว ที่สถาบันราชภัฏสกลนคร ปี สองพันห้าร ร้อยสี่สิบเจ็ด ศึกษาดูงานสินค้าโอท็อปที่เมืองทองธานีกรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อบรมการถนอมอาหาร โดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดหนองบัวลำภู ศึกษาดูงานผลิตข้าวหางที่จังหวัดสกลนคร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ในการอบรมเศรษฐกิจพอเพียงกับการรวมกลุ่ม และสร้างเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อบรมผลิตข้าวหาง ณ สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภู ศึกษาดูงานที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียง ตำบลบะยาว อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศึกษาดูงานกิจกรรมสันติอโศก จังหวัดสุรินทร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศึกษาดูงานโรงเรียนขนมเปี๊ยว โรงงานทำกะทิ จังหวัดนครปฐม ศึกษาดูงานการทำมะพร้าวแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ศึกษาดูงานเรื่องการจัดตั้งสถาบันการเงินชุมชน จังหวัดเลย และจังหวัดอุดรธานี การถ่ายทอดความรู้ ฝึกอบรมเครือข่ายในตำบลบ้านขาม จำนวน แปด รุ่น รุ่นละ สามสิบ คน ถ่ายทอดความรู้การทำขนมทองม้วน และขนมดอกจอก เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ การแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร ในการอบรมเครือข่ายแม่บ้านเกษตรกรระดับอำเภอ ถ่ายทอดการทำขนมทองม้วนและการผลิตข้าวหาง แก่ชาวบ้านผู้สนใจ ณ ที่ทำการกลุ่มบ้านดอนนาดี การควบคุมคุณภาพ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับการรับรองมาตรฐาน อย. เลขที่ สามเก้า สอง ศูนย์ศูนย์ห้าสี่สี่ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับการรับรองสินค้ามาตรฐาน อย. เลขที่ สามเก้า สอง ศูนย์ศูนย์ห้าสี่สี่ สองศูนย์ศูนย์สอง จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ส่งสินค้าไปตรวจรับรองมาตรฐาน มผช จากกระทรวงอุตสาหกรรม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับรางวัลโอท็อประดับสี่ดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รายได้ของกลุ่ม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีรายรับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ บาท รายจ่าย แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาท รายได้ เก้าหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบแปด บาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีรายรับ หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท รายจ่าย สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง บาท และรายได้ แปดหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีรายรับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท รายจ่าย สองหมื่นห้าร้อย บาท และรายได้ ห หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กำลังการผลิตต่อเดือนในปัจจุบัน ขนมทองม้วน ห้าพัน ห่อ จำหน่ายในราคาห่อละ ห้า บาท ขนมดอกจอก สามพัน ห่อ จำหน่ายในราคาห่อละ สิบ บาท ข้าวกล้อง หนึ่งพัน กิโลกรัม จำหน่ายในราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท และข้าวห่าง หนึ่งพัน กิโลกรัม จำหน่ายในราคากิโลกรัมละ หกสิบ บาท การประชาสัมพันธ์ ประกอบด้วยการออกร้านจำหน่ายสินค้าตามงานประจำปี รวมถึงการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆที่มีการจัดงาน การทำแผ่นพับ ใบปลิว และป้ายโฆษณา การเผยแพร่ทางสื่ออินเทอร์เน็ต ที่เว็บไซต์ ไทยตำบล ดอทคอม การประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุชุมชนเพื่อการเกษตรบ้านดอนนาดี ความถี่ หนึ่งร้อยสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ แหล่งจำหน่ายสินค้า แหล่งจำหน่ายสินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปขนมทองม้วนอบสมุนไพรบ้านดอนนาดี จะนำส่งตามร้านค้าในเขตอำเภอเมือง อำเภอนากลาง และอำเภอโนนสัง นอกจากนี้กลุ่มยังออกร้านจำหน่ายสินค้าจากการจัดงานของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน กิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมสาธารณประโยชน์ในโรงเรียน ประกอบด้วย การมอบถ้วยรางวัลแก่นักกีฬา การมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ยากจน การมอบขนมในงานวันเด็กประจำปี กิจกรรมสาธารณประโยชน์ในวัด ประกอบด้วย การทำโรงทานในงานบุญ การช่วยงานบุญและประเพณีทางศาสนาต่างๆ กิจกรรมสาธารณประโยชน์ในชุมชน ประกอบด้วย การจัดเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุ การผลิตน้ำปุ๋ยหมักชีวภาพให้แก่สมาชิกในชุมชน การถ่ายทอดความรู้ และการฝึกปฏิบัติทำขนมในชุมชน การจัดระบบสวัสดิการชุมชนตั้งแต่แรกเกิดจนเสียชีวิต ผลงานของกลุ่ม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประกวดสถาบันเกษตรกรดีเด่น ด้านกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ได้รับรางวัลชนะเลิศของจังหวัดหนองบัวลำภู ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประกวดแม่บ้านดีเด่น ได้รับรางวัลที่หนึ่งของจังหวัดหนองบัวลำภู ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลชมเชย จัดทำแปลงนารวม จำนวน สาม ไร่ ได้ข้าว ห้าร้อยเจ็ดสิบหก กิโลกรัม เป็นเงิน แปดพัน บาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประกวดสถาบันเกษตรกรดีเด่น ด้านกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ได้รับรางวัลชนะเลิศของจังหวัดหนองบัวลำภู ปัญหาและอุปสรรค ประการแรก ในการดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านนอนนาดี พบว่าราคาวัตถุดิบในการผลิตขนม บรรจุภัณฑ์ และค่าใช้จ่ายในการขนส่งสูง หากได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านการส่งเสริมการตลาด และด้านความรู้เกี่ยวกับการผลิตขนม จากผลผลิตทางการเกษตรนานาชนิด เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้แก่ผู้บริโภค ก็จะสามารถผลิตสินค้า และดำเนินกิจกรรมได้อย่างต่อเนื่องและดียิ่งขึ้น ประการที่สอง การผลิตข้าวหาง สถานที่ยังไม่เอื้ออำนวยในการดำเนินงาน ขาดโรงหรือลานตากที่มีประสิทธิภาพ แผนการปฏิบัติงานของกลุ่ม ปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่ง จัดทำแผนพัฒนาด้านการตลาด สอง โครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์และผลิตภัณฑ์จากข้าวหาง สาม โครงการทำขนมอบชนิดต่างๆ ผสมข้าวหาง สี่ โครงการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ ห้า สร้างเครือข่ายกลุ่มข้าวหางระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และ หก โครงการปรับปรุงที่ทำการกลุ่มให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ